อันนี้น้ำสดทุกคนพาตอหน้าตากะประมาณนี้แหละอันนี้ลาบลาบกระหองเศษตะพักมีหลายไปเลยแต่พักกลับเฮ้าเต็มทีเลยพักเม็กสีก็งามขนาดกรับทักทายสบายดีแล้วกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยามเสาๆมื้นนี้กะ พอแต่ตื่นมาก็สิได้เออหาของอยู่ของกินคือก้าวละแต่สิไดหลือไม่ได้กะเดี๋ยวถ้ารุนติดตามสมมองน้ำเดียวอีกเท่านึงคือเมื่อคืนนี่กะสุมเห่าไปการนะไปการบึงมะไมที่เห็นเหากินนะแต่กะมีเจอทุกคนเลยเฮาไปตอนเก้าโมงกว่าแลละเก้าโมงกว่าเกือบจะสิบโมงประมาณสามทุม่มเกือบจะสี่ทุ่มนะไปสงสัยมันน่าจะ ไปไมีถึโสงมันทุกคนกับเมื่อขึนนี้เดินแจ้งไนดะ้คอยก็ไปหุจักมันเฮาจาักโมงนะเห็นก็เลยมีเจอไปกับเบาทองเพื่อนแต่ตอนไปคขยก็ไปที่ไทยห้เบิงซ้ำมาสรุปเพื่อฟังอันนี้ก็จะได้ลุยเลยแบบน,นี้นะอ้อหาของอยู่ของกินทุกคน ที่ไปก็โชคกันนะทุกคนมนะีมีม,หมงหมูอีทุกคนมงเก่ามันะสุขใสมันเห็ดแต่ยามฝน เมื่อกี้นี่กะมีสอตัวทุกคนนะมันห้องรัดเดียวนะมันจะต่อเดียวใส่ไปตัวนึงแล้วกัดตัวนึงกะมิกไปเลยนะเดี๋ยวมาลุ้นต่อทุกคนว่าสิได้ไปเลยตื่มอีหรือบอนะมนเมนี้อากาศกะคล้ายๆฝนเยะตกนะ เอากลายเมื่อนี้ทุกคนอู้ทางนั้นอู้ทางนี้นะแต่มันมีมีมาไม้ไกิ่นมันอยู่แบบอยู่อุ้มกับพี่พ่อได้มันทุกคนนะแดดเริ่มออกละฝนคือสิบิตต๊กนะใส่นกเป้าไปกินนี่มีถือทุกคนนะอยู่ไปลายไม่รอดน,นนะกระหอผัดบ้าเดียวลงเลยน่าจะบางเอิ่ก็เป็นจักเลย มาลุ้นเบ้างว่าสิได้ผี่หรืออีเลบอร์ทุกคนนกกมันอยู่สูงสงงนี้นะมันไม่ได้อยู่ต่ำนะ สูงขนาดเลยจากสิทึมีทึ่แล้วตามเคยทุกคนเะน้องเปากับมีทึ่ซ่บนะจะได้หาอยู่หาก,กิลเลาะข้าเซอร์บอนก็แบบนี้นะ ตกอีกตัวหนึ่งทุกคนตัวนี้นกได้ตัวใหญ่เติบทุกคนเดี๋ยวเรามาหาบ้างนะสเห็นหรือไม่เห็นจักนกเพื่อคอยกระปิดจักนะขี้ศพใหญ่ๆทุกคนยังอยู่ป่ายอยู่ทุกคนถือปีไหม นกอันนี้นะลักษณะแบบนี้ซบใหญ่ๆทุกคนจาก,กนก เติมอีกตัวหนึ่งทุกคนตัวนี้นกจาดงนะนี่แม้นตัวใหญ่ไปเลยนะอาะไปหายู่หากินแต่เธอกะสอบยางฮอดบอสนี่กะขาลอยทุกคนนะนี่กลับมาเคยย่ฮอดบอสแล้วละ่ะเดี๋ยวไปพบกันยู่บอสเลยเดี๋ยวลุ้นฮาเบิงว่าเบาทองเป็นสีหมาดหรือมีมาดเมื่อวนนี้นะมาห้อนี้เห็ดพักเม็กทุกคนเอาพักคเม็ก,ก่อนบางทีเมนูลาบอีเมื่อาน,นี้นะ ดูพีงกระเตงผักกระเมคอ่อนๆทุกคนอ่อนๆเลยทุกคนะกะินกับก้อยกับลาบาคัะกผักกเมคเนี่ยเพรทองเข้ามาแล้วพ่เว้าวก็มีเยอะอ้อแล้วทุกคนเหลืมีเยอะเขาเ้าแหละ ส่วนบ่าทองก็ยังไม่เห็นอยู่นะอัคหมีก็พ่อนะักทุกคนเลยมีใ่ญ่ก็และ กระถือไปว่าเยอะแหวไม่ได้เฮ็ดครับวันบบนี้นะเมื่อนนี้ค่อยก็ได้3โตนั่นทุกคนเดี๋ยวสิหาด่างไฟนึ่งข้าก็บ,บันนี้นะ ข้าวที่นึ่งกับอุ่นข้าวเย็นทุกคนนะพอดีว่าข้าวเย็นลายนะกินข้าวน้อยแต่ละคนก็นได้ลุกคนเลยนายโหดคางหดข้าวแล้วแล้วก็หาพักพรท่าพระทองก็ทุกคนนะเดี๋ยวทาลุ้นบังว่าเพิ่นเฮามาสีมานหรือมีมานนะเมื่อวานนี้เพิ่นกะ ดนนกตัวนึงแต่คอยวิได้เพื่อเลยมือวานนี้นะเนื่องจากใส่ไปบ้านเลิกกัสมอยสมอยทุกคนมีทึนะ่นะมื้อวนี้พอได้อยู่ได้กิ่นยู่มื้อานี้นะได้ไปสามตัวแต่ก็มีบาดพลาดหลายบาดอยู่ทุกคนน,ะนกเปาก็ได้ใส่ไปหลายบาดอยู่ ใส่ข้าแล้วแล้วก็ต้มน้ำกินไว้ต่ออีกทุกคนต้มเสื็มอหนึ่งคือเก่าแล้วหละทางม้อท่องก็ยังไม่เห็นอยู่ได้ต้มน้ำแล้วน่าจะผู้ดีข้ามาตามบึงนะนี่กะเกืบเอบจะสิบโมงแล้วก็มานี่นะสิบโมงเสาอะนะพักผ่อนไปกะพอจะ่งหม้อน้ำฮอนลงทุกคนมีท่านเย็นซ้ำบาบอท่องเป็นเ้ามาเลยนี่เลยไกลเจะอ,อยู่ หลายขนาดหลายขนาดไกลฮันดีเนาะฮันเซาเดชเตลเลอร์กับไปก่อนมึงเด้กตั้งกองยาตั้งโทรศัพท์ยาถ้าเราหนังช้ำเลี้ยมันใกล้อยู่เบิื้องเจ้าแล้วเดชเตลเลอไปห้องฮันลายเพิ่นกระด a กระหอตัวหนึ่งเนาะกระหอตัวนึงพอดีกระหอสองมันนี้ทุกคนเด็กกระหอพุลโตมีนกแด่เมนูเฮาลาบกระหอบบ่มือนนี่ลาบกระหอเนาะ รับของหอตัวนึงก็น่าจะรูและสองคนทีมเลยสำนักก<ม>านเราได้มาดีไม่ได้กินในของหออะไร ายได้อย่างไรักินนะงบประมาณทกหละก็เ,เ,เห็นนี่ละกงไหมนะเห็นนะอตือกูเห็นเฮานะหามันหาก็เริฟมเขากนาาินเดินมืดมีโอกาสได้ซ้ำกงนะซ้ำากอ้ยน้อยนึงดำนะึงอย่าแต่ลงก้อนจะมีแคงนี้ละลงก้อนนน,อน,น,นู้นใออางวัวจนะเลดนมนทางไปเขาจไปผู้เดียวเาย่านมันมีซึ่งนะเห็ด ยามันปรับเยอยยมีจังละเอยดตม่มันนะปับมันใตเห็นว่เชอปับมันซึ่งใคได้บอพอได้ยกเชือกันอาศัยมันยาตีตไอ้อย่างใดนั้นแล้วก็จังโซนต่อไปเห็นว่าเชอมีอาศัยมันตีงั้นเชอไปชอบผู้เดียวเลย <laughs> <sm all> ขนมันขึ้นกะปป๋ยู่เชืด้เขียเชืเลย ลาไม่ใกล้จะโตครัาเนาะใกล้เกินสัใหญ่แล้ว ขีมันเอาได้ขีมได้ก็ขีนกมีเอาแล้ขีนกใขีกระหอกมัเอากระหอกถึงยังพอไว้นกบว่รอดกองมากนะขีกนกหอมพรมหลาบขีนเนาะเก่งชิมองเอาเนาะเอาลับเอาตัวนี้กันลาบตัวนี้เลยโปชิมองอาเนาะโอ้ป่าตีมือขีนมันเสียกองเอง ไนมกกักไปขี้เหอโเลโนเตัวน,นั้นดเดี๋ยวมีขี้ขี้ห้องอะไรแล่นี่เหอนะเดี๋ยวพอไปหาตำขี้ข้าก็ลามขี้มั หลายพอแล้วอที่สุดเลยโอ้หลายเติบเนาะแต่ละคนกระตาซิวแล้วทุกคนเลยวายโลเอาเสื้อโทยกะมันน่าจ,จะได้สายหลายนำก็เลยพึกลงมอนี่แล้วจังเอาโบ่งตักเอามาทองเพิ่งกะ น่าจะน่าเหวี่ยไรเติบแล้วเยอะเขาม,มาหอนก็ไม่บโมเดี๋ยวหาเตรียมพักไปก่อนมานี้นะอ้าม่วเ <laughs> มื่อคืนนี่โอ้ฝันเมีนเนี่ยมาอ,ำอ้ำอี ตีนก็ตีนก็ไม่ได้เนะอแซมคอยนอนอยู่อันนั้นเด้นอนอยู่ทำมะนาวเด้หมู่นอนในมุ้งนอนในเต็นท์เขาปั่นนี่มาโซงเขาปัน่นประตูได้ใส่หันคอยนอนอู้แล้วก็ดังไฟเส้อทางกลางเขาเอานอนหามเตาไฟเด้ใส่หันมีผู้หญิงในมัมโบเนี่ย นอนมีคือมู่มันว้าค่อยกระติงก็ะวิญยิ่เป็นเบ้ากับเบาะแบบเฮานอนอยู่อู่แบบนี้แหละยืนเบ้าเลยนะนะยืนเบาะแบบนั้นเราได้เฮานอนมีคือมู่ค่อยกับหุ้มเอื้อพุทธิ์มาได้กับเฮาไปนอนเต็นท์น้ำปั่นพลังโอ้คือว่ายุ่งลายวะยุ่งลายแท้ไปเลยเพื่เจ้าบัดมือเสาร์มาจังหวะสูมันฟังส่วนเขางายผมได้มืันนั้นเด้ ขึ้นมาเถิงั้นเห็นอันนั้นได้ได้หาก,กินไม่ได้ได้มองคันนะพวกนาจี้กับปูกระปูไายนั่นเอ็ดนะคือจำมุมนี้นะมองกิหินนั่นเด้แจ้งเลยนะประมาณนั้นน่าจะเจอกระปิเห็นนะเนาะเจอแล้วกับผู้นี้ได้แล้วกันเดมือพักให้ได้ใ <laughs> หนได้ปั่นได้ปั่นกัางเวรได้ปั่นกัางเวรเนาะ นอนท้ารับครับท้าได้นอนจะฝันแลละจะทั้ันฝันเลยฝ <c oughs> ันหวานเนาะฝัน,น,น,นที่ริงเช่อกระหอกับนกกะเฮาออกมาปิ้งสำล่าไว้ทุกคนนะมอกระน่าจ,จะซุกแล้วเดี๋ยวสิปงก็แบบนี้นะไม้ผ่อนอยกระโดด <c oughs> ลูดีเสร็จ,จกินละ โอนแค่นั้นเนาะดูมีหลายคนว่ามาขิดนี่เลยเลยหทองเ,อเลยเหรอเามักสายปารีจุดจวดตัว ไม่เกี่มาแต่เหึนแล้วนะรอบนี้นะก้อยเลนอยเลนเ็นเนาสิผักหน่อยปวดโอ้ยอันนี้น้ำสดทุกคนป๊ะตหน้าตากะประมาณนี้แหละอันนี้ลาบลาบกระหอก สีแต่ะพักมีหลายไปเลยแต่พักกรับเหาเต็มท,ทีเลยพักขมเลสีก็งามขนาดมาสดออกมา,มามกินข้าวกับทีมงานมาเรือยพี่น้องเนอะคักขนาดคักขนาดน้องหอผมผลน้ำสดโหนโลร้นน้ำสดนี่นนนนนพักเมเันอ่อนทุกคน ปอดสารพิษมีหอดบงจากที่กินข้าวกินน้ำอิม่มแล้วกะเดี๋ยวบันนี้ก็จิได้หาพักพ่อนก่อน พักผ่อนและกหิดเติบตอนแรงๆไปละสิดอาหายู่หากินอีกเทอนึงสารคิปนี้กะสิดีโอขอทายทุกท่านเมื่อสัานี้เลยกะขอข้อมงคบเจอร้ายสำหรับการติดตามและกระับสม้มเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกันไหมอีกเทอนึงสำหรับคลิปนี้กะบายทุกคน